อยู่ในพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อคูณนะคะ เราเข้ามาทางด้านในกัน เป็นไงคะ แอร์เย็นฉ่ำ ที่นี่โอเคเลย มาเที่ยวกันได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะไปตรงจุดอื่นกันต่อแล้วนะคะ อ่ะคุณยายแลกเหรียญเสร็จแล้ว คุณยายแลกเหรียญเสร็จแล้วค่ะ ไปหยอดเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อคูณนะคะ เราจะดูว่าเราจะได้เหรียญอะไรนะคะ ชิงตกมาแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ รุ่นสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์วัดสระแก้วหรือรุ่นที่สองนะคะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะเหรียญรุ่นนี้
ขอดูใกล้ๆ โอ้ คุณยายได้หนึ่งเหรียญ เอากลับไปค่ะ
ทุกเหรียญมีโค้ดมี number นะคะ ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ดู
เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลอตเตอรี่ด้วยนะคะ คุณ เดี๋ยวคุณยายจะได้รางวัลใหญ่ เอามิกตามมิกแล้วเร็ว
เอาไปทำอะไรนะ
เอาไปบูชา
บูชาค่ะ
เอาไปทำอะไรล่ะก็บูชาไง
ไม่ต้องอนุญาตอะไรแล้ว สองห้าหนึ่งเก้าค่ะ สร้างบารมีค่ะ เสริมอำนาจบารมีค่ะเหรียญรุ่นนี้เขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
คนละรุ่นกันใช่ไหมคะ ฮะ มีคนเอาไป
เนี่ยค่ะทุกเหรียญมีเลขที่ไหล่ซ้ายค่ะ แต่อันนี้น่าจะเป็นศูนย์หกหรือหนึ่งหกนี่แหละค่ะ
อ่า
เลขตรงนี้
คือมีคนเคยถูกอะเหรอคะ
มีค่ะ ไปชมได้นะคะ
อ๋อ
แผงหน้าไม่ชม
ไหนโชว์สิคะ อ่ะสองคนโชว์เหรียญหน่อยค่ะ
ออกจากพิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็มาที่อุโบสถกันเลยนะคะ
เอ๋ ได้แล้ว ไหวไหม
สี่สิบขั้น
เท่าไหร่นะ
สี่สิบเอ็ด
เอาขึ้นไปสี่สิบแล้วเหรอ นี่คือสี่สิบขั้น
สี่สิบ
โอ้ ความพยายามครับ
ทำไมนับได้สามแปด
อ้าว ทำไมหลานนับได้สามแปด เฮ้ย ใครถูกใครผิดเนี่ย
สี่สิบ
โอเค เข้าไปในอุโบสถกันเลย
ครับ สงสัยสงสัย
สรุปกระไดนะคะ สรุปกระไดมีกี่ขั้นคะ ถามพี่ที่หน้าโบสถ์
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ด ผิดทั้งคู่ <laughs> หน้าแตก หน้าแตก แสงย้อนมากเลยอ่ะ มัว จุดต่อไปนะคะที่เรากำลังเดินไปนะ ตอนนี้วัด กำลังสร้าง ถูกเจดีย์คล้ายๆที่นครพนมใช่ไหม เมื่อกี้เรามาจากโบสถ์ด้านบนลงมาแล้ว เห็นคนตัวเล็กๆตรงนั้นไหมคุณยายคุณยายเดินไปอย่าง แข็งแรงนะแข็งแรง ต้องแข็งแรงสิมีเด็กน้อยห้อยตรงนั้นตรงนั้นอยู่ตรงนู้นก็กำลังจะไปฝ่าแดดเข้าไปกัน มันร้อนมากมากไปกันเลย กำลังจะลอดท้องช้างเลยนะครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมยิ้มแป้นไม่เหนื่อยเลยชิว เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ชั้นที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนกันต่อนะคะรูปภาพฝาผนังคือสวยมาก วิจิตรอลังการสุดๆสวยสวยสวยมากเลย ประตูพระธรรม มามามาไหวเปล่า มาถึงชั้นสี่แล้วนะ นี่วิวที่ด้านบนสุดเลย จะเป็นจุดชมรอบเมือง ฮายแดดยังร้อน อ่าผู้เฒ่าทำสายอยู่ บอกมือทักทายหน่อยค่ะ คุณแต๋ว บอกมือทักทายกล้องหน่อยค่ะ โอเค สบายดี มีลิฟต์บริการผู้สูงอายุนะจ๊ะ เราเราต่อลิฟต์ที่ชั้นสองขึ้นมา หลังจากที่เดินกันไป รอบๆแล้ว อือหือใช้เวลาอยู่ในนี้ก็นานอยู่นะสองชั่วโมงได้ กว่าจะจบ ชมวิวรอบๆอีกทีค่ะ แสงสวยแดดสวยค่ะ ชั้นใต้ดิน ชั้นใต้ดินเป็น เพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสง <laughs> ใช่เหรอ อ่าเขาจำลองให้เหมือนกับใต้บาดาล ใต้บาดาล
วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณมาเที่ยวกันได้เลยนะ